สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแม้งค่ะ วันนี้ป้าแม้งจะพาท่านผู้ชมไปดูข้าวนะคะข้าวเจ้าของป้าแม้งนะคะที่ เป็นพื้นที่บางส่วนนะคะที่มันเกิดความเสียหายนะคะข้าวไม่สมบูรณ์นะคะเนื่องจากว่ามันมีอยู่ช่วงนึงนะคะที่ฝนขาดช่วงแล้วทีนี้พอฝนมานะคะข้าวเขาก็ ไม่สมบูรณ์นะคะพอออกรวงให้รวงนะคะรวงก็ไม่สมบูรณ์ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะตามป้าไปดูกันค่ะนี่ค่ะข้าวเจ้านะคะข้าวเจ้าที่ บางพื้นที่นะคะพื้นที่นี้นะคะข้าวไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ดูเมล็ดข้าวนะคะรวงข้าวใหญ่นะคะรวงข้าวใหญ่ รวงข้าวโตนะคะ แต่ว่ามันมีที่ไม่สมบูรณ์ค่ะ ที่มีที่ไม่สมบูรณ์นะคะเห็นไหมคะ มันจะลีบนะคะเมล็ดลีบนะคะ เสียดายนะคะ ดู เนี่ย ข้าวนะคะข้าวรวงข้าวงามมากเลยนะคะน่าภูมิใจนะคะแต่ว่ากลายเป็นว่าข้าวไม่สมบูรณ์นะคะ บางรวงนะคะเสียหายทั้งหมดเลยนะคะอย่าง รวงนี้นะคะ ลีบหมดเลยนะคะไม่สมบูรณ์ค่ะ เสียดายนะคะ ข้าว น้ำปีนี้มันไม่ ตรงตามฤดูกาลนะคะมันขาดช่วงทำให้ข้าวไม่สมบูรณ์ค่ะนี่ก็มีแต่ข้าวรวงโตๆนะคะแต่ไม่สมบูรณ์ค่ะเห็นไหมคะ มีที่มันลีบนะคะมันลีบตายค่ะ น่าเสียดายนะคะข้าวปีนี้นะคะข้าวเจ้าของป้าแม้งนะคะคง ไม่ได้เยอะนะคะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะคะแต่ว่า ข้าวงามนะคะพยายามที่จะให้รวงอยู่นะคะ แต่กลายเป็นว่าในรวงข้าวนะคะแต่ละรวงนะคะเห็นไหมคะ แต่ละรวงนะคะ จะมีเม็ดลีบนะคะแล้วก็ตาย ไปดูข้างหน้ากันนะคะ ตรงนี้เหมือนจะสมบูรณ์นะคะไปดูกันนะคะว่า ตรงที่ พื้นที่มาดูตรงนี้กันนะคะท่านผู้ชม ข้าวรวงใหญ่มากเลยข้าวรวงโตนะคะ แต่สังเกตเห็นไหมคะ มันจะมีที่เมล็ดนะคะไม่สมบูรณ์นะคะแซมอยู่นะคะ แซมอยู่ ทุกรวงเลยนะคะ ข้าวเจ้านะคะงามมากเลยนะคะ แต่ไม่สมบูรณ์ทั้งหมดค่ะ เสียดายนะคะ เห็นไหมคะข้าวงามมากเลยอ่ะ เขาให้รวงทั้งหมดเลยนะคะมีแต่รวงใหญ่ๆค่ะ แต่มี เมล็ดนะคะ ที่มันแซมอยู่นะคะเกือบทุกรวงเลยค่ะ ดูสิ เกือบทุกรวงเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีข้าวลีบนะคะ ข้าวลีบ น่าเสียดายข้าวนะคะ ข้าวงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม ข้าวงามมากเลย เดี๋ยวจะต้องหาวิธีแล้วนะคะ ต้องไปหาวิธีว่าจะทำอย่างไร จะรับมือกับ ธรรมชาติอย่างไรนะคะ เมื่อ เวลา น้ำมาไม่ ตรงตามฤดูกาลแล้วก็มาล่าช้านะคะ แต่ข้าวเราก็ยังงามอยู่นะคะ แล้วก็เราต้องมาดู ค้นหาวิธีนะคะทำอย่างไรให้รวงข้าวนะคะ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ แล้วก็สมบูรณ์ทุกเมล็ดนะคะ ดูสิ รวงข้าวใหญ่มากเลยนะคะรวงโตๆทั้งนั้นเลยนะคะ ข้าวข้าวเจ้านะคะ แต่กลายเป็นว่า ในแต่ละรวงนะคะ จะมีเมล็ดที่มันลีบนะคะ ไม่สมบูรณ์ค่ะ เสียดายมากเลยนะคะ ดูสิข้าวหนาแน่นนะคะ แล้วก็ให้รวงเต็มไปหมดเลย รวงข้าวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่กลายเป็นว่ามีเมล็ดแต่ละรวงนะคะ จะมีเมล็ดที่มัน ลีบนะคะ ไม่สมบูรณ์นะคะ แซมอยู่ทุกรวงเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังป้าแม้งจะพาไปดูตรงที่ มันสมบูรณ์นะคะ วันนี้ดูที่มันไม่สมบูรณ์ก่อนนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ ข้าวเป็นโรคใช่ไหมคะ ข้าวไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ป้าแม้งก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่ท่านผู้ชมนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ชมคลิป ของป้าแม้งนะคะป้าแม้งก็ขอจบคลิปนี้นะคะ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ